เพิ่มคุณภาพเสียงเบสในรถ BM ให้ดีขึ้นภายใน 1 ชั่วโมง สวัสดีครับทุกท่านผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านที่ผมบอกว่าเราสามารถเพิ่มคุณภาพเสียงนะครับ โดยเฉพาะเสียงเบสเนี่ยในรถ BMW ทุกรุ่นได้ภายใน 1 ชั่วโมงครับ เพราะว่านี่เป็น solution นะครับที่มาจากทางเยอรมันเลยครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ รถ BM ทุกรุ่นนะครับ สามารถจะเปลี่ยนลำโพงตัวนี้ Ground Zero ครับ GZCS 200 BMW นั่นก็คือ subwoofer 8 นิ้วของเขานะครับ ลองดูงานอย่างดี แม่เหล็กเป็นนีโอไดเมียมนะครับ ที่สำคัญคือตอนนี้เขาบอกว่าเพียงแต่เปลี่ยน subwoofer ตัวนี้เข้าไปในรถนะครับ เปลี่ยนแทนตัวเดิม เป็นระบบ plug and play เท่านั้น คุณภาพเสียงโดยรวม โดยเฉพาะเสียงเบสจะดีขึ้นทันทีครับทุกท่าน แล้วใช้เวลาติดเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น วันนี้ครับเราก็มีนี่เลยรถ BMW Series 5 นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้นำเสนอกับเจ้าของรถ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของรถเนี่ยมาฟังเสียงก่อนว่าคุณภาพเสียงเบสก่อนติดตั้งเป็นยังไงนะครับ แล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วคุณภาพเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกัน ครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของรถครับ คุณพอลครับที่เรารู้จักกันมานาน ชวนเขาไปเนี่ยเขาสนใจเลยแล้วก็มานะครับ
ครับผม
แต่จริงๆนะต้องบอกว่าคุณพอลก็แนะนำตัวเองหน่อยดีไหมว่าทำอะไรอยู่บ้าง
อ๋อครับผม ครับผมพอนาสิทธิ์ครับก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ Marketing Consult ครับตอนนี้ก็ให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ AI ที่ใช้ในการทำการตลาดครับผม
น่าสนใจมากครับ
ครับผม
ชวนผม AI ปุ๊บผมชวนเขาติดลำโพงเลย
<laughs> ใช่อ่ะก็คือจริงๆเราเป็นเจ้าของรถเนี่ยเราก็ยิ่งโดยเฉพาะรถยุโรปอะเราไม่อยากให้แบบใครก็แล้วแต่มาแกะอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าติดลำโพงนะโหมันรถต้องช้ำแน่เลยแต่พี่โรจน์ก็บอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถติดตั้งได้ภายใน1
อืม อืม อ่าฮะ อ่า
ชั่วโมงแล้วก็มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการฟังเพลงไปเลยก็เลยมาหาพี่โรจน์ครับผม
อืม อืม ใช้ได้นะ อันนี้เป็น solution ที่มาจากทางเยอรมันเลยครับ เพราะตอนนี้คนเยอรมันเนี่ยเขารู้แบบนี้เขาก็เอาไปเปลี่ยนเองได้เลย
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยต้องใช้ช่างนะครับ
อืม อ่าก็ต่างประเทศเขาอาจจะชอบ
โอเค
DIY นะ
ครับ
ก็เทคโนโลยีเยอรมันดีอยู่แล้วพี่
ดีเยอรมันคู่กับรถเยอรมัน แล้วก็เดี๋ยวพอไปฟังเสียงในรถก่อน
ครับ
ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จก็ให้ฟอลฟังอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับได้ครับไปทดลองกัน
โอเคไป เสียง shaker เสียงเบสแล้วก็เบสทุบอันนี้รู้สึกว่ามันแบนๆถ้าผมฟังบ่อยผมจะรู้ว่าเพลงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ก็ให้พอลองเอาง่ายเพลงเดียวกันเพลงนี้ฟังไว้ก่อนว่าเป็นยังไง นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันตอนเปลี่ยนเสร็จ นะอีกชั่วโมงหนึ่ง นี่ครับทุกท่าน รถคันนี้ตอนนี้เราจะเริ่มติดตั้งกันตอนเที่ยง6นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าบ่ายโมง6นาทีรถคันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับพอคือนี่คือลำโพงเดิม
อืม
ลำโพงเดิมที่ถอดออกมา
อืมอันนี้ดอกดูใหญ่กว่า
นี่คือ เราก็ใส่กาวซีโร่งไปแล้วเห็น
อ๋อ
หน้าของแม่เหล็กไหม ทุกท่านดู หน้าของลำโพง
อ๋อ
อันนี้เป็นพลาสติกเห็นป่ะพลาสติก
ครับ
กระดาษปกติ
อ๋อ
นะแม่เหล็กอลูมิเนียมแต่เนี่ยเป็นแม่เหล็กนีโอไดเมียม
โนไดเมียม
คือแรงดูดแรงเป็นพิเศษแล้วโครงสร้างเป็นเหล็ก
อืม
แล้วนี่คือฐานลำโพงมันเดิมอ่ะเดินมาดูว่ามันก็จะใส่กลับเข้าไปตรงนี้ เนี่ยมันก็จะเก็บเข้าไปที่
อื
ใต้เบาะตัวนี้
ม นี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ยว่าลำโพงเนี่ยนึกว่าเปลี่ยนลำโพงข้างๆประตู
เดี๋ยวลองดูเนี่ยแค่เปลี่ยนอันเนี้ยแล้วทำให้คุณภาพเบสหนักขึ้นอาจจะจับลำโพงเก่าดู
อืม ครับ โอเค
ว่าหน้าตารู้สึกเป็นยังไง
อ๋อดูเหมือนของถูกแล้วไม่น่าจะมาจากรถเยอรมันเลยนะ
แต่ไม่แปลกเพราะว่าอะไรที่มากับรถแล้วเราไม่เห็นอ่ะเขาก็จะให้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองเขาคงไม่เอาลำโพงคู่เป็นหมื่นให้อ่ะ
เออ ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่า คู่เป็นหมื่นหมื่นคันอ่ะเขาต้องเพิ่มเงินอีกกี่ร้อยล้านอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหม เออนั่นแหละ
โหสุดยอด
โอเคก็เดี๋ยว น่าจะเสร็จใกล้เสร็จละแล้วเดี๋ยวมาฟังกัน
เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วเหรอพี่ทำไมมันเร็วขนาดนี้
ใกล้ละ <laughs>
โอ้ยตายละสุดยอด
แล้วนี่ครับทุกท่านรถคันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับดูว่า กี่โมงครับนี่ เที่ยง 34 นาทีนะครับ เห็นไหมครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองแต่อันนี้ต้องบอกว่านี่กรณีเรามีช่าง2คนนะคนหนึ่งก็อาจจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง นะเดี๋ยวผมจะเรียกเจ้าของรถไปฟังกันว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปฟังความเห็นเจ้าของรถดีกว่าโอเคนี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวพอมาฟังกัน
ครับผม ครับ
นะ ถ้าพอจำได้เสียงเขย่า shaker
อืมอืมอืม
เม็ดทรายจะมีอยู่ในนั้นละเอียดขึ้น เบสก็จะลึกขึ้น
มันเหมือนว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันลอยแยกกันมากขึ้น จากของเดิมที่มันรู้สึกว่าแบบเหมือนมันตื้นๆอ่ะแล้วทุกอย่างก็แบบเหมือนอยู่ระนาบเดียวกันอันนี้เหมือน stage แบบเวทียาวขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลองดูนะลองฟังเสียงเนี่ย เห็นไหมมันจะมีหางเข้ามา
อืม อืม
อันนี้คือให้ฟังเพลง test นะ
ครับ
ฟังเพลงร้องอันหนึ่งอันนี้เพลงไฮไลท์
เมื่อกี้เหมือนเสียงเปิดเป๊ปซี่นี่กระแทกโดนหน้าเลย
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
โอเค อ่ะฟังดูแล้วแบบจริงๆเลยฟังรู้สึกเป็นไงแตกต่างไหม
อืม มันรู้สึกว่ามันเหมือนมี range ยาวแบบกว้างขึ้นอ่ะคือมันเหมือนกับฟังเทปโอ้โหแม่งบอกอายุเลยคือมันเหมือนสมัยก่อนฟังเครื่องวิทยุทรานซิสเตอร์เปิดเทปเสียงก็จะแบบหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม อ่า อืมอืมอืม
แล้วพอมาใช้พวกลำโพงสเตอริโอมันก็จะแบบโหมีย่านความลึกความตื้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเราความคาดหวังเรานะคือลดระดับราคา3-4 ล้านอ่ะ
อืม
มันก็ควรจะดีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าพอมาฟัง ลำโพง subwoofer ใช่ไหม เออมันคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ย
นะไม่น่าเชื่อว่าเปลี่ยนแค่คู่เดียวแต่ทำให้
อืม
บรรยากาศภาพรวม
อื
ฟังดีขึ้นด้วย
มเออเออแบบอันนี้คือ
นะ
Amazing
เออเนี่ย
รู้สึกว่าเหมือนได้เข้าไปนั่งอยู่ในแบบเหมือนเวทีการแสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือถ้าผมแบบไม่ได้ เข้าใจเรื่องนี้แล้วได้จริงๆได้ทำมาก่อนแล้วนะ ไม่งั้นไม่กล้าเรียกคุณมาเปลี่ยนนะเนี่ย
ครับ ครับผม
เออเนี่ยเพราะว่ามั่นใจเลยว่ายังไง คุณภาพลำโพงที่ดีขึ้นนะมันส่งผลให้ภาพรวมในรถดีขึ้นจริง
อืมอืม
แล้วคุ้มค่า เพราะว่า
แล้วมันไม่เหมือนสมัยโบราณนะเพราะว่าผมก็เคยจริงๆผมเคยใช้บริการมิลานมาแล้วนะสมัยโบราณเลยสมัยก่อนก็จะแบบโหเน้นตุ๊บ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 ใช่ไหม
เออ เออเออ เออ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 
เดี๋ยวนี้มันก็คือมันจะเปลี่ยนไปนะก็จะมีความแบบ
อืม
มีความละเมียดคือมันต้องแยกชิ้นอ่ะเบสเป็นเบสเสียงเป็นเสียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะพี่
เออ ตามอายุเรานะเน้นเน้นเน้นรายละเอียดเน้นคุณภาพเน้น
ตามอายุ
เวทีเสียง
<laughs> เออ
เสียงครบ
ความสมจริง
ถูกต้องแบบนั้น
เออตามอายุ
โอเค
ไม่น่าพูดหัวข้อนี้เลย
เออโอเคเรายังหนุ่มอยู่นะยังไปอีกไกล
<laughs> อ่าโอเคยังฟิตอยู่
โอเคสรุปว่ารู้สึกได้นะว่าดีขึ้น
รู้สึกได้เลยครับ
โอเค
ดีเลย
ได้เลย
แล้วก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย
อืมอืม
มันง่ายนะมัน
ง่ายนะ
เหมือนกับไปเขาเรียกว่าเหมือนกับเข้าห้างอ่ะ
เออ
เดินไปกินข้าวก็หมดเวลาออกมาก็ได้เสียงใหม่ละในรถยนต์
ใช่เลย โอเค โอเคพอก็
ครับผม ครับผม
ฟังแล้วนะโอเคนะ
ดีมาก ดีมากอย่าเรียกว่าโอเคเลยคือแม่งดีเยี่ยๆนะครับ
<laughs> โอเคดีใจดีใจที่ว่าเชื่อผมแล้วมาติดตั้งที่นี่นะครับอืม
ครับผม มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยคุ้นเคยกับการได้นั่งเครื่องบิน
อืมอืม
ที่นั่ง Economy
เออ
พอได้นั่ง Business Class First Class เป็นครั้งแรกนะก็ไม่อยากกลับไปแล้ว <laughs> เออ
<laughs> เข้าใจเปรียบเทียบแล้วเนี่ย โอเคก็หวังว่าคลิปนี้ครับใครที่ใช้รถ BMW อ่ะแล้ว สนใจอ่ะอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงแบบนี้ง่ายๆชั่วโมงเดียวนะครับก็มาได้ที่ Mirage Audio นะครับทุกสาขาครับ ก็วันนี้ขอบคุณพอมาก
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ